สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกันเป็นประจำในเวลาเดียวกันนี้กับดิฉันจิรภา สีตาบุตรนะคะประเด็นถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ค่ะร่วมติดตามกันในเรื่องราวของปัญหาภัยแล้งค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าปีนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งปีที่ฤดูฝนนั้นมาช้ากว่าปกติก็เลยส่งผลทำให้ปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆค่อนข้างที่จะมีน้อยลงนั่นเองนะคะซึ่งที่ผ่านมาหน่วยงานทางราชการที่เกี่ยวข้องเองก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนชาวนาเนี่ยนะคะพยายามที่จะหยุดการทำนาปลังไปก่อนเนื่องจากว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่ขาดทุนในเรื่องของผลผลิตนั่นเองค่ะและท้ายที่สุดก็อาจจะส่งผลกระทบแล้วก็มีปัญหาอื่นๆตามมาด้วยนะคะในขณะเดียวกันนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองนอกจากว่าจะรณรงค์แล้วก็มีการประกาศให้พี่น้องเกษตรกรชาวนานั้นหยุดการทำนาปลังไปแล้วยังได้มีการหามาตรการอื่นๆมาเสริมเพิ่มเติมด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของกรมชลประทานเองค่ะก็ได้มีการนะคะ นำเอาอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเนี่ยมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยการเปิดโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรแรงงานชาวนาทุกท่านเนี่ยที่อยู่ในช่วงของการทำนาที่อาจจะว่างจากการทำนาเนี่ยนะคะได้มีโอกาสมาใช้แรงงานทางด้านอื่นก็คือการขุดลอกคูคลองเพื่อที่จะรองรับปริมาณน้ำเอาไว้ในฤดูกาลหน้าแล้วยังจะมีรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่เข้าร่วมในกิจกรรมดีๆแบบนี้ของทางด้านกรมชลประทานอีกด้วยนะคะแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมชลประทานท่านสุเทพน้อยไพโรจน์กันค่ะส่วนช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งความสงบ ความดีงาม การรักษาศีลเป็นบุญกิริยาวัตถุ คือการทำบุญอีกอย่างหนึ่งที่จะละเว้นความชั่วการเบียดเบียน ย่อมเกิดกระแสแห่งความดี ความเมตตา ศีลห้าจึงเป็นศีลขั้นพื้นฐานที่จะให้มนุษย์อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติ ทุกครอบครัวมีศีลห้า อยู่ดีมีสุข สังคม ประเทศชาติ สงบ ร่มเย็น
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยนะคะ ถึงการเตรียมรับมือกับปัญหาภัยแล้งนะคะ กับทางด้านของท่านรองอธิบดีกรมชลประทาน คุณสุเทพน้อยไพโรจน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
นะคะ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นช่วงฤดูกาลที่อาจจะเกิดความแห้งแล้งมากที่สุดในรอบ
ครับ
สิบห้า ปีด้วยกันนะคะก่อนอื่นควรจะต้องเรียนถามท่านรองอธิบดีก่อนค่ะ
ครับ ครับผม
ถึงสถานการณ์น้ำในช่วงเวลานี้ว่าเป็นอย่างไรคะ
ครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับ ว่าปริมาณฝนปีนี้เราค่อนข้างจะมาล่าช้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ มาตั้งปลายเดือนพฤษภาประกอบกับหมดเร็วด้วย
อืม
โดยเฉพาะในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปัจจุบันเนี่ยฝนน้อยมากๆแล้ว
ค่ะ
แล้วอากาศหนาวลงมาแล้ว ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศไปแล้วนะครับ ว่าเข้าสู่ฤดูหนาวไปแล้ว
ค่ะ
ในพื้นที่ภาคกลางนะครับ ยังเห็นว่ามีฝนตกอยู่ แต่ก็เป็นช่วงปลายฝนนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
เป็นเลือกช่วงของอากาศเย็นกับอากาศ ฝนกับเย็นมากระทบกันนะครับ
อืม
ก็ทำให้ฝนตกในกรุงเทพมหานครค่อนข้างจะมากนะครับ
ค่ะ
แต่ฝนตกในกรุงเทพมหานครไม่ได้มีนัยสำคัญต่อการเก็บกักน้ำ
อืม
ในพื้นที่ของกรมชลประทานเลยนะครับ
ค่ะ
อ่างเก็บน้ำไม่มีในกรุงเทพ
อืมถูกต้องค่ะ
นะครับ ฝนที่ตกปีนี้น้อยจริงๆ อย่างที่เรียนว่าภาคเหนือ ภาคตะวัน ภาคกลาง
ค่ะ
นะครับ ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยฝนน้อยมากๆภาคเหนือน้อยถึง
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภาคกลาง
อืม
ยี่สิบ ภาคตะวันออก สิบสอง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก
น้อยทุกภาคเลยโอ้โฮ
สิบสี่เปอร์เซ็นต์น้อยทั้งหมด สี่ ภาค
ค่ะ
ภาคอีสานน้อยเหมือนกันนะครับก็คือประมาณ
อืม
สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ในส่วนนี้นะครับเป็นผลแน่นอนนะครับว่า หนึ่ง น้ำที่เก็บในอ่างเก็บน้ำเราก็เลยน้อยด้วย
ค่ะ
อันที่สอง น้ำที่เก็บในอ่างเก็บน้ำในภาคเหนือนั้นนะครับ ประกอบกับน้ำฝนที่ตกในภาคกลางน้อย ก็จำเป็นที่ต้องนำน้ำจากภาคเหนือมาใช้ในภาคกลาง
อื
นะครับ
มค่ะ
ปัจจุบันนะครับ ในพื้นที่ของลุ่มเจ้าพระยาเรา การปลูกเพาะปลูกนะครับ ข้าวนาปีเนี่ย ถ้าครั้งแรกนะครับเสร็จสิ้นไปแล้ว
ค่ะ อา
เสร็จสิ้นไปแล้วในส่วนของภาค กลางเราก็คือภาคตะวันตกเรานะครับในลุ่มน้ำแม่กลองเนี่ย เอาเดือนธันวา
ค่ะ
นะครับ
นะคะ
จะเริ่มใหม่ก็ประมาณ มกรานะครับอันนั้นคือช่วงของการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งนะครับจะแตกต่างไปจากพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาเล็กน้อยครับครับในส่วนนี้
อืม ค่ะ อา ค่ะนะคะ อันนี้ก็ต้องจำเป็นยังคงต้องมีน้ำเพื่อที่จะสำรองอยู่
ครับ ครับสำหรับ
ยาวไปจนถึงนู่นเลยนะคะธันวาคมนะคะอา
ครับ ครับสำหรับน้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆเรานะครับปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะน้อยมีน้ำดีมากๆอยู่เพียงห้าแห่งเท่านั้นเองนะครับเป็นภาคเหนือแห่งเดียวก็คือในจังหวัดพิษณุโลกก็คือเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน
ค่ะ อืม ที่เดียวเท่านั้นเองเหรอคะ
ที่เดียวเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะครับในส่วนของภาคกลางก็จะเป็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทราบกันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ดีจริงๆก็คือจังหวัดอุบลราชธานีคือ
ก็ที่เดียวอีกเหมือนกัน
ที่เดียวเหมือนกันคือเขื่อนสิริธรนะครับเขื่อนสิริธรนอกนั้นจะเป็นภาคตะวันออกคือเขื่อนประแส
ค่ะ
นะครับเขื่อนประแส แล้วก็เขื่อนขุนด่านปราการชล
ค่ะ
ซึ่งเขื่อนขุนด่านก็เป็นโครงการเนื่องมาจากพระดำริอีกนะครับจะเห็นได้ว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริเนี่ยน้ำดีมากๆหลายแห่ง
อื ม ค่ะ นะคะก็ยังพอที่จะหล่อเลี้ยงนะคะชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่อยู่ใกล้นะคะกับบริเวณดังกล่าวได้
ครับ ครับ ในพื้นที่นั้นๆได้ครับ ครับครับ
นะคะทีนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่าปีนี้ภัยแล้งมาเร็ว
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของกรมชลประทานเองก็ได้มีการประกาศใช่ไหมคะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนว่าเอ๊ะหยุดทำก่อนได้ไหมนาปลังเป็นยังไงบ้างคะพี่น้องประชาชนให้ความสนใจหรือว่าให้ความร่วมมือมากน้อยเพียงใดคะท่าน
ครับ ครับ คือในพื้นที่ที่มีน้ำน้อยมากๆนะครับก็คืออย่างที่รับน้ำจากเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์
ค่ะ
ในภาคเหนือแม่แม่กวงนี่แย่เลยนะครับ การที่เรานะครับมันก็เลยจำเป็นจะต้องประกาศยุติการ
ค่ะ
ส่งน้ำเพื่อทำนาปรังได้เป็นบางพื้นที่
อืม ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ใหญ่ๆที่ให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับประชาชนทั่วประเทศรู้จักกันหมดก็คือในลุ่มเจ้าพระยา
ค่ะ
ในพื้นที่ยี่สิบสองจังหวัด
อืม
อันนั้นเนี่ยปีนี้น้ำมันน้อยมาก เพราะน้ำเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์น้อยมีน้ำใช้การอยู่เพียงประมาณ ห้าพัน นะครับ
ค่ะ
ห้าพัน ตอนนี้มีอยู่ ห้าพันหนึ่งร้อย
อืม
ดีขึ้นมาจากที่เราประมาณการเพียงร้อยล้านเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับ ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบวกกับแควน้อยบวกกับป่าสักนะครับถึงแม้จะมีน้ำดีทั้งสองเขื่อนนั้นนะครับก็ยังไม่เพียงพอ
ค่ะ อื
สี่เขื่อนเรามีน้ำใช้การอยู่เพียง
ม
หกพันหกร้อย ล้าน
ค่ะ
นะครับเรามีภาคจำเป็นจะต้องใช้ในช่วงหกเดือนนี้ที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมประกาศไปหมดแล้วว่าประมาณ
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ล้าน
อืม
ที่จะใช้เรื่องการอุปโภคบริโภคของคนชุมชนเมืองกรุงเทพมหานครเนี่ยใช้ถึงเก้าร้อยล้านแหละ
โอ้โฮ
นะครับใช้มาก
ค่ะ
ผมถึงอยากจะวิงวอนว่ากรุงเทพมหานครต้องประหยัดน้ำด้วย
ประหยัดน้ำนิดหนึ่งอืม
ประหยัดน้ำด้วย
ค่ะ
ในส่วนของการรักษาคุณภาพน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญ
เออ
เกี่ยวโยงกับน้ำอุปโภคบริโภค
ค่ะ
เราต้องใช้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะครับในส่วนนี้
ค่ะ
และเราจำเป็นนะครับที่ต้องกันไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยงว่าในช่วงฤดูแล้งที่จะถึงหกเดือนเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีความเสี่ยงใดอีกหรือเปล่าว่าฤดูแล้งจะยาวนานไหมนะครับฝนจะตกต้องตามฤดูเหมือนปีที่ผ่านมาไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับและที่คาดการณ์กันอย่างไรฝนก็จะตกประมาณกลางพฤษภาเป็นอย่างเร็วนะครับเป็นอย่างเร็วที่คาดการณ์กันไว้
ค่ะ
ฉะนั้นน้ำที่เราจะต้องเตรียมไว้ให้เกษตรกรในลุ่มเจ้าพระยา นะครับเข้าถึงปริมาณน้ำทั่วถึงพร้อมกันหมดเลย
อืม
มันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเก็บไว้ได้ประมาณ
ค่ะ
เราต้องการ สามพันหกร้อย แต่เราเก็บได้เพียงประมาณใกล้ๆ
อืม
สามพันสองร้อย เท่านั้นเองนะครับซึ่งยังถือว่าน้อยกว่าเป้าหมายตั้งสี่ร้อยนะครับสำหรับในพื้นที่ลุ่มแม่กลองปีนี้ก็น้อยเช่นเดียวกันในรอบสิบห้าปีนะครับเช่นเดียวกับลุ่มเจ้าพระยาเราเคยน้อยปี
อืม ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ต่อ สี่สิบสอง นะครับลุ่มแม่กลองเช่นเดียวกันเลย
ค่ะ
เพราะแม่กลองก็คืออยู่ในภาคกลาง
ค่ะ
นะครับภาคกลางฝนน้อยกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
นะครับปีนี้น้ำพอๆกันกับลุ่มเจ้าพระยา
อืม
ฉะนั้นจึงมีความจำเป็นเหมือนกันที่จะต้องยุติการเพาะปลูกข้าวนาปลัง
เพราะว่าข้าวนาปรังเนี่ยการปลูกแต่ละครั้งก็ต้องยอมรับว่าใช้น้ำค่อนข้างที่จะเป็นจำนวนที่
ใช้น้ำมากครับในลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยใช้น้ำน้อยกว่าลุ่มแม่กลองนะครับ
มากๆจริงๆอ๋อ
นะครับ
ค่ะ นะคะ
การเพาะปลูกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ข้าวเหมือนกันแต่ลุ่มแม่กลองใช้น้ำมากกว่าเกือบเท่าตัว
เออ
นะครับลุ่มเจ้าพระยาใช้น้ำน้อยกว่า
ค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ที่ยังคง อืม อาจจะไม่ได้เชื่อนะคะ ตามคำประกาศของทางภาครัฐ แล้วก็ยังคงมีการปลูกนะคะ ข้าวนาปรังต่อไปเนี่ยเรามีการดำเนินการอย่างไรที่จะให้ความช่วยเหลือ
คือเรามีการประกาศนะครับ
ค่ะ
ไปแล้วว่าเราขอนะครับงดส่งน้ำเพื่อทำนาปรัง
คือเรามีเวลาเปิดปิดใช่ไหมหรือว่าเรางดเลย ไม่ส่งเลย
ในช่วงของเดือนพฤศจิกานะครับในลุ่มเจ้าพระยานะครับเดือนพฤศจิกามาถึงสามสิบเมษา
ค่ะ อืม
เราจะหยุดการส่งน้ำเพื่อสนับสนุนการส่งน้ำการทำนาปรัง
ค่ะ
นะครับแน่นอน ผมมั่นใจว่าเกษตรกรนะไม่ได้เชื่อทั้งหมดหรอก
ค่ะ
นะครับเพราะเราเคยประกาศงดไป เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาครั้งหนึ่ง
แต่ก็มีปลูกอยู่
แต่ก็ยังมีฝืนปลูกแต่ปีนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
เกษตรกรอาจจะโชคดีนะถ้าถ้าถ้าเกษตรกรที่อยู่ในยุคนั้นนะครับยี่สิบปีมาแล้ว
ค่ะอาจจะฉก
โชคดีนะครับมีฝนตกวันที่หกเมษายน
อ๋อ
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ทำให้ผู้ที่ปลูกไปรอดแต่ปีนี้ไม่ใช่จากที่การที่ผมสอบถามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยามานะครับฝนไม่ดี
ค่ะ อืม อืม
ฝนจะไม่ดีเอาไปถึงเดือนพฤษภาด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะครับของปีห้าแปดนี้
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยนะครับก็อยากจะฝากวิงวอนว่าเกษตรกรที่อาจจะปลูกไปก่อนล่าหน้านั้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ปลายสิงหานั้นนะครับอันนี้นะครับผมยังมั่นใจ ว่ายังมีน้ำที่ไหลตามธรรมชาติเนี่ยยังพอที่จะให้ท่านอยู่รอดได้แต่
อืม
ถ้าคิดจะมาปลูกกันใหม่นะไม่มีแน่นอนนะครับ
อืม
เพราะกรมชลประทานอย่างไรก็ต้องหยุดส่งน้ำเข้าระบบส่งน้ำตั้งแต่ต้นเดือน พฤศจิกาเป็นต้นไป นะครับปัจจุบันน้ำที่ไหลมาตามธรรมชาติเราก็ปล่อยให้ไปตามธรรมชาติ
อืมนะคะ ค่ะเราก็ไม่ไปกักกั้นอะไรอยู่แล้ว
นะครับ อ่า
แต่ว่าในส่วนของน้ำที่ทางกรมชลประทานดูแลอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
เราจำเป็นจะต้องมีการหยุดส่ง
เราจำเป็นจะต้อง ลดการระบายน้ำจากเขื่อนด้วยนะครับหยุดการส่งน้ำเข้าระบบด้วยเพื่อให้น้ำเนี่ยมันมาหล่อเลี้ยงลำน้ำนะครับมารักษาคุณภาพน้ำก่อนจะมาถึงกรุงเทพมหานครนะครับเพราะภาคการอุปโภคบริโภคที่ผมเรียนว่าคนกรุงเทพมหานครใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคหกเดือนนี้ถึงเก้าร้อยล้าน
ค่ะ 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 อืม
นะครับและค่าความเค็มเนี่ยนะครับหรือคุณภาพน้ำเนี่ย
ก็ต้องรักษาอีกนะอา
มันต้องรักษาเอาไว้ไม่งั้นก็เกิดผลกระทบครับ
ค่ะ
เพราะน้ำที่ประปาที่ใช้อยู่นี้ไม่ได้ใช้เพื่อการการอุปโภคบริโภคนะครับ
ค่ะ
ไปใช้เรื่องอื่นๆด้วยในของโรงพยาบาลเอ่ยอะไรเอ่ยเดี๋ยวจะไปกระทบต่อไอ้เครื่องมือแพทย์มันก็จะลำบากกันไปหมดนะครับในชุมชนใหญ่ๆ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือในส่วนของสิ่งที่ทางด้านทางกรมชลประทานเองก็ได้มีการเน้นย้ำแล้วก็ฝากเตือนพี่น้องนะคะประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรชาวนาให้ปฏิบัติตามมาโดยตลอด
ครับขอครับฮะครับ
นะคะซึ่งก็คงจะต้องใช้ทุกวิถีทางเพราะเราเองก็ไม่อยากให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยมีความผิดหวังภายหลังจากที่ลงทุนไปแล้วเนี่ยนะคะปลูกข้าวไปแล้วแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วน้ำไม่มีอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เกิดภาวะการขาดทุนก็กลายเป็นปัญหาความเครียดแล้วก็ปัญหาอื่นๆก็ตามมาอีก
ครับ ครับ
แต่เห็นบอกว่าล่าสุดทางกรมเองนะคะก็มีอีกหนึ่งมาตรการใช่ไหมคะ
ครับ
บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดไม่ให้ปลูกข้าวนาปรังและช่วงเวลาที่เหลือจะไปทำอะไร
ครับ
นะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนะคะนี่เดี๋ยวเรามาขยายความกันต่อในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมชลประทานท่านสุเทพน้อยไพโรจน์กันต่อนะคะสักครู่ค่ะ
ครับ ครับผมครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ครั้งเดียวได้ทั้งเที่ยวทั้งเชียร์กีฬาชายหาดสุดมันในมหกรรมกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ สี่ ริมชายหาดจังหวัดภูเก็ต สิบสี่ถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ร่วมแสดงพลังสามัคคี ร่วมชม ร่วมเชียร์ และร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับมหกรรมกีฬาของชาวเอเชีย ชมการชิงชัยกีฬาชายหาด ยี่สิบหก ชนิดกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ สี่ มหกรรมกีฬาของคนเอเชีย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ ร่วมพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมชลประทานท่านสุเทพน้อยไพโรจน์ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงปัญหาแล้วว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเราถึงไม่อยากให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยทำนาปรัง
ครับ
เหตุเพราะประการราชนีนี่เองนะคะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของกรมชลประทานก็ไม่ได้หมายความว่าจะนิ่งนอนใจนะเอาไม่ให้ทำก็ไม่ต้องทำเอาแล้วอย่างนี้รายได้จะทำยังไงล่ะ
ครับ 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 ครับ
เราก็ผุดอีกหนึ่งไอเดียใช่ไหมคะที่ต้องการอยากจะมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานั่นคือไอเดียอะไรคะท่าน
ครับ ครับ ก็คือเราก็อยากจะใช้วิกฤตตรงนี้นะครับ ที่เราไม่สามารถส่งน้ำให้กับเกษตรกรได้
ค่ะ
เราเล็งเห็นว่านะครับ ระบบส่งน้ำเราเนี่ยค่อนข้างจะชำรุดทรุดโทรม
อืม
โดยเฉพาะในลุ่มแม่กลองกับลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยเราไม่ค่อยได้อยู่ส่งน้ำเลย
ค่ะ
นะครับ ปีนี้เนี่ยเป็นโอกาสดี เราอยู่ส่งน้ำ ฉะนั้นเราก็ต้องใช้เวลาเนี่ย
ค่ะ
มาดำเนินการฟื้นฟูนะครับ คลองส่งน้ำต่างๆของเรานะครับให้มีสภาพที่ดีพร้อมที่จะให้เกษตรกรนำไปใช้งาน
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับเกษตรกรที่เราขอความร่วมมือในการยุติการทำนาปรังในช่วงนี้นะครับ ท่านจะได้ใช้น้ำหมดนั่นแหละ น้ำที่ผมกันเอาไว้ ท่านจะได้ใช้ ทำการเพาะปลูกได้เลย ตั้งแต่ต้นฤดูฝนเลย
โอ้ค่ะ
นะครับ โดยในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
เมื่อท่านหยุดเรามีมาตรการเรามีงบประมาณ
อืม
ที่จะไปจ้างแรงงานต่างๆ โดยกรมชลประทานนะครับ
ค่ะ
วางไว้เลยว่างบประมาณที่เรามีอยู่นะครับ เป็นงบปกติที่เราได้
ค่ะ
นะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าล้านนั้นนะครับ
ค่ะ
บวกกับงบ กระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลเนี่ยเห็นความสำคัญ
อืม
ก็ส่งงบงบกระตุ้นเศรษฐกิจมาเสริมอีกอีกประมาณ
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านทั่วประเทศเลย
อ๋อ
รวมทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย กว่าล้านนะครับ
ค่ะ
ที่จะนำมาเข้าโครงการตรงนี้นะครับ โดยเป็นค่าจ้างแรงงานเนี่ยนะครับ ใน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ จะเป็นค่าจ้างแรงงานทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ สี่ พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านทีเดียว
อืม ค่ะ
เราได้เน้นย้ำนะครับว่าในลุ่มเจ้าพระยานะครับที่เรายุติการส่งน้ำนะครับทำการเพาะปลูกเนี่ยนะครับนะครับเรามีมูลค่าโครงการที่จะจ้างจ้างแรงงานเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่เฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยานะคะอา
ในลุ่มเจ้าพระยาอย่างเดียวนะครับยี่สิบสองจังหวัดถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ล้านทีเดียวนะครับผมตีเลขกลมๆเลย
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า ล้าน
ค่ะ
นะครับนะครับในส่วนนี้เนี่ยเป็นงบปกติที่กรมชลประทานจะมีอยู่ใช้เนี่ยประมาณ แปดร้อยสี่สิบห้า
อืม
ล้านแล้วก็งบ
อ๋อ
กระตุ้นเศรษฐกิจ
ที่ภาครัฐให้มาอีก
ที่รัฐบาลที่ภาครัฐให้มาเพิ่มเติมอีกเป็นค่าแรงงานอย่างเดียวเนี่ยสี่ร้อยสิบสาม
ค่ะ
ล้านนะครับรวมทั้งสองนะครับทั้งสองงบประมาณเนี่ยก็ประมาณเป็นตัวเลขข้างบนนี้
อ๋อ ค่ะ ก็เป็นตัวเลขข้างบน อืมค่ะ
นะครับซึ่งงบกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับกรอบการใช้จ่ายงบประมาณที่รัฐบาลวางไว้
ค่ะ
อยากจะให้ใช้ให้เสร็จสิ้นภายในเดือนธันวานี้
อื
นะครับภายในเดือนธันวานี้สำหรับงบประมาณตามปกติเนี่ยกรมชลประทานก็จะพยายามจะกระจายว่าในช่วงหกเดือนที่เกษตรกรนะครับยุติการเพาะเพาะปลูกเนี่ยก็จะทำให้ได้หกเดือนได้เลยนะครับหกเดือน
มค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ เรา เราเริ่มตั้งแต่เดือนไหนนะคะท่าน
นะครับ เรานะครับได้เริ่มดำเนินการจะเริ่มดำเนินการนะครับตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไป
ค่ะ อ๋อ ก็ใกล้แล้วนะคะค่ะ
นะครับเรามีการชี้แจงทำความเข้าใจให้เจ้าหน้าที่เราหมดแล้ว
ค่ะ
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานี่เอง
อ๋อค่ะ
แล้วเราจะเริ่มประกาศรับสมัครเป็นบางพื้นที่เลยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนคืออาทิตย์แรกของเดือนพฤศจิกา
ค่ะ พฤศจิกายน อ๋อ
และอาทิตย์ที่สองนะครับเราก็คาดว่าก็คงจะแรงงานต่างๆที่เกษตรกรรับ
ค่ะ
สมัครไปแล้วก็จะเริ่มทำงานได้เลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ ในอัตราค่าจ้างนะครับ
ค่ะ
วันละสามร้อยบาทมีเศษสตางค์เล็กน้อยนะครับ
เท่าไรคะท่าน
สามร้อยบาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อวัน
นะคะ อันนี้เป็นค่าแรงขั้นต่ำเลย
ต่อวันเป็นค่าแรงขั้นต่ำมากกว่าขั้นต่ำสี่สิบห้าสตางค์
นะคะ ค่ะ นะคะ แต่ทีนี้นะคะ
<laughs> ครับ
เรียนถามเพิ่มเติมว่าคุณสมบัตินะคะ ของพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ อ่ะ โอเค อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ทำนาปรังละแต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นการขุดลอกคูคลอง
ครับ ครับ
นะคะ ตามพื้นที่การเกษตรเพื่อเตรียมรับน้ำในฤดูกาลต่อไปเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งถือว่าก็ไม่ได้ทำให้ท่านว่างงาน
ครับ
คุณสมบัติที่จะเข้าร่วมโครงการแบบนี้ได้ต้องเป็นยังไงคะท่านคุณสมบัติทั้งหมด
ครับก่อนจะไปตรงนั้นนะครับยังมีลุ่มแม่กลองอีกเล็กน้อย
ค่ะ อ๋อ ๆค่ะ
นะครับลุ่มแม่กลองของเราเนี่ยก็จะมีงบค่าจ้างแรงงานทั้งสิ้นประมาณสองร้อยแปดล้านบาทนะครับประมาณสองร้อยบาทแปดล้านบาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มเป้าหมายเกษตรกรของเราก็คือนะครับจะขึ้นต้องขึ้นทะเบียนนะครับอันข้อที่หนึ่งเลย
ข้อหนึ่งคุณสมบัติค่ะ
เราจะคัดเลือกเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร
อืม
นะครับอันที่สองก็จะเป็นเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทาน
ค่ะ
นะครับอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะไม่อาจจะไม่ซ้ำกับกลุ่มแรกแต่เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมชลประทานก็คือกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานเพราะอันเนี้ยกรมชลประทานให้ความสำคัญเพราะคอยดูแลคูคลองเรามาตลอดเวลา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อา <chuckles>
เราถึงให้ความสำคัญ
ค่ะ
อันที่สามนะครับอาจจะมีเกษตรกรบางส่วนที่ไม่มีคุณสมบัติครบ ตามระเบียบของทางราชการก็คืออายุเกินหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะเราจะรับสมัครได้ก็คือสิบแปดปีบริบูรณ์
ค่ะ อืม ค่ะ
ถึงไม่เกินหกสิบปีบริบูรณ์อาจจะมีสมาชิกเกษตรกรนะครับที่เกินหกสิบปีไป
อ๋อ ค่ะ
นะครับเราก็อาจจะต้องคัดเลือกนะครับให้สมาชิกในครอบครัวท่านเนี่ยมา
มาแทนอืม
มาแทนนะครับแต่เราจ้าง คนที่มีคุณสมบัติครบนะครับคนไม่มีคุณสมบัติครบจ้างไม่ได้นะครับคือนั่นคือระเบียบของทางราชการ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะครับในส่วนนี้
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งตามกรอบเวลาทั้งหมดก็ประมาณ หก เดือนด้วยกัน
หกเดือนครับหกเดือนด้วยกันนะครับ
หกเดือนด้วยกันตามงบประมาณที่ทางกรมชลมีแล้วก็ทางภาครัฐให้มาเพิ่มอีกนะคะ
ครับ ครับ เป้าหมายเกษตรกรของเราเนี่ยนะครับที่เรามีอยู่ในลุ่มสองลุ่มนี้นะครับประมาณ
ค่ะ
สองแสนหกหมื่น กว่าราย
โอ้โฮ ก็เยอะมากเลยท่าน
สองแสนหกหมื่นกว่ารายแต่เราก็มองดูนะครับว่าคงมีเกษตรกรเนี่ยร่วมไม่หมดแน่นอน
ค่ะ
เป้าหมายเราถึงมองไว้ประมาณสัก แสนเจ็ด
ค่ะเฉพาะสองลุ่มแม่น้ำนี้นะคะ
นะครับประมาณสองในสามใน
ค่ะ และทีนี้ในส่วนของพื้นที่อื่นๆ
ในพื้นที่อื่นๆนะครับในพื้นที่อื่นๆเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกัน
ล่ะคะ ค่ะ
โดยงบทั้งประเทศเรานะครับเรามีทั้งหมดเนี่ยประมาณหมื่นสี่เอสี่หมื่นกว่าไอ้หมื่นสี่พันกว่าล้าน
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยล้าน
ค่ะ
เป็นงบจ้างแรงงานเราประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย กว่าล้านนะครับเราหัก
ค่ะ
กลบทั้งสองลุ่มน้ำไป
อืม ค่ะมันก็จะเหลืออยู่
นะครับที่เหลือก็จะเป็น ที่ใช้ในพื้นที่ภาคอีสานบ้าง
อ๋อภาคเหนือบ้าง
ในพื้นที่ภาคเหนือบน
ค่ะ
เหนือเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์บ้างนะครับนะครับในพื้นที่ภาคใต้บ้างหรือภาคตะวันตกที่
ค่ะ อืม
อยู่นอกเหนือลุ่มน้ำแม่กลองบ้างนะครับนะครับซึ่งจะมีค่าจ้างซึ่งจะมีแรงงานอยู่ในนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ ค่ะทีนี้อยากจะให้ท่านรองอธิบดีนะคะ
ครับ
ได้สรุปสักนิดหนึ่งนะคะคือถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนสนใจ
ครับ
อันนี้สามารถติดต่อได้ที่
คือตอนนี้นะครับกรมชลประทานเนี่ยตามจริงเรามีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศเลย
กรมชลประทาน ค่ะ
ซึ่งเกษตรกรรับทราบดีแล้วเรามีโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเอ่ย
อ๋อ ค่ะ
โครงการชลประทานเอ่ยครอบคลุมทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัด
อื
นะครับครอบคลุมเจ็ดสิบหก
ม
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดคือจังหวัดกรุงเทพมหานครก็ยังมีคนดูแลนะครับเล็กน้อยนะครับในส่วนนี้ซึ่งข้อมูลข่าวสารก็จะออกไปจากโครงการชลประทานพวกนี้ทั้งนั้นแหละครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งจะแจ้งไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านต่างๆแล้วก็
อ๋อผู้นำชุมชน
สมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยนะครับซึ่งปกติแล้วจะต้องได้รับข้อมูลข่าวสารของเจ้าหน้าที่ชลประทานประจำอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ กรมกรมชลอยู่แล้วอ๋อ
นะครับก็จะแจ้งผ่านลงไปนะครับในส่วนนี้
ค่ะซึ่งแน่นอนว่าทั่วถึง
ซึ่งแน่นอนครับทั่วถึง
ทั่วถึงครอบคลุมค่ะ
ยกตัวอย่างเลยนะครับว่าในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย
ค่ะ
เราคงจะต้องประกาศรับสมัคร อาทิตย์แรกเลย
อืมค่ะ
นะครับซึ่งเราให้ความสำคัญมากในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างจะเป็นโครงการส่งน้ำและองศามโนรมก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือจะเป็นโคกกระเทียมก็ตามเราก็จะเริ่มอาทิตย์แรกเช่นเดียวกัน
นะคะที่กำแพงเพชรก่อน
ครับกำแพงเพชร
นะคะ พิษณุโลกอ๋อ
ชัยนาท
ชัยนาทนะคะ
พวกนี้นะครับ
โซนๆนั้นเนี่ยนะคะอ่า
ครับในโซนพิษณุโลกอย่างเงี้ยเป็นต้นครับครับ
ค่ะนะคะทีนี้ขอเวลาสั้นๆสักนิดนึงค่ะท่านคะประโยชน์ของการขุดลอกคูคลอง
ครับ
มันจะเกิดประโยชน์อย่างไร
อันนี้นะครับแน่นอนเป็นได้ประโยชน์โดยตรงกับเกษตรกรเลยนะครับอันนี้นะครับจะทำให้น้ำที่เราเตรียมเอาไว้ที่จะส่งในช่วงฤดูฝนเนี่ยก็จะไหลไปตามคูคลองได้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่งถึงแปลงเพาะปลูกของเกษตรกรโดยตรง
เตรียมไว้ฤดูกาลหน้าอา
ได้ ได้ดีขึ้นด้วยด้วยซ้ำครับแต่ก่อนไม่มีวัชพืชไม่มีการส่งน้ำก็รวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับ
ม
คลองอันไหนที่ชำรุดเสียหายเช่นคลองดาคอนกรีตที่ชำรุดเสียหาย
ค่ะ
เราก็ไปดาคอนกรีตให้ให้ดีนะครับนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ
ค่ะนะคะ
นะครับรูปภาพที่เรามีอยู่ชนิดของงานที่เรานะครับ
เดี๋ยวจะมี ค่ะ อ่านะคะ
ที่เราวางมาตรการเอาไว้นะครับเดี๋ยว
ปิดท้ายนะคะอ่านะคะ
ปิดท้ายเลยนะครับว่า ชนิดของงานที่เราวางมาตรการไว้นะครับ
โอ้นี่ไง
ก็เช่นการขุดตะกอนดินอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่ยากเลย
อ่า
นะครับการขุดตะกอนดินอย่างนี้นี่การดาดคอนกรีตคลองส่งน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ
ในส่วนของงานเนี่ยครับสร้างอาคารนะครับนะครับ สร้างคูส่งน้ำต่างๆนะครับ
อืม
ในส่วนนี้ครับ
ค่ะนะคะจริงๆโอ้โหมีอีกหลายคำถามแต่เดี๋ยวโอกาสหน้าเรียนเชิญท่านรองอธิบดีมาพูดคุยกันอีกนะคะวันนี้
ใช่ครับ ครับมีกำจัดวัชพืชอีกหน่อยนะครับ
ค่ะ อ่าได้ค่ะ
อันนี้กำจัดวัชพืชนะครับฮะฮะ
นี่เห็นไหมก็ถือว่าเป็น
เนี่ยจะได้ประโยชน์โดยตรงเลยครับ
โอ้โหมันได้ประโยชน์แบบหลากหลายมากๆแล้วก็มองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนจะทำไม่ได้นะคะเราสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะคะในช่วงของปัญหาภัยแล้งนี้
ครับ ครับ เกษตรกรได้ได้ประโยชน์เองหมดครับ
ค่ะนะคะ
ได้ประโยชน์เองหมดนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านรองอธิบดีกรมชลประทานนะคะคุณสุเทพน้อยไพโรจน์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะดิฉันพร้อมกับท่านรองอธิบดีและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการถอดสลักข่าวคืนวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ